ให้นึกถึงคุณแม่นะจ๊ะ ครับผม
จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียก
ร้อนชิบเป่งเลยว่ะ
ว่าสลายอย่าได้ลืมกันแม่
ถ่ายแล้วนี่ถ่ายแล้วใช่ไหมเดี๋ยว
เกม
คนนี้นั้นมีแต่ให้
ตะเวนห้อยสีตกดินออกจากวัง ล่วงเก่งขอต่างไปเที่ยวเส้น ไปบ้าน
เหมือนพี่ไม่ ให้ เจ้า ให้ความจริงใจ ให้ความรักที่บ้าน
ก่อนหน้านี้เคยประกอบธุรกิจอะไรครับ
ก่อนนั้นเคยประกอบธุรกิจล่มเตียงอยู่ชายหาดพัทยา แต่แล้ว ประสบผล วิกฤตโควิด -19 จนไม่มีแขกและไม่มีรายได้
ครับ
ผมจึง ได้ดิ้นรนทุกสิ่งทุกอย่าง จนมา ในวันนี้ ผม จึงทำให้ลูก นะฮะสร้าง <coughs> ให้ลูก <coughs> เป็นสร้างธุรกิจครอบครัวขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นว่าขายอาหาร อีสาน
ครับ
นะฮะ ก็ ทำ ขายอาหารอีสาน และวันนี้เป็นวันแรกที่ผมเปิดร้านอาหาร นะนี่เป็นพ่อ
คนเคยกินแต่หาตามร้านอาหารไม่ได้ อย่างเช่นหมึกต้มน้ำดำ ผัดเผ็ดปลาฉลาม หรือว่าฉู่ฉี่ปลาทูปลาทูทอดราดน้ำปลาเป็นต้นครับผม ก็คือจะเน้นเป็นอาหารพื้นบ้านที่ทุกคนเคยกินครับผม
ร้านจะเปิดช่วงกี่โมงถึงกี่โมง
ร้านเราเปิดนะครับ ตั้งแต่ 11 โมงถึงเที่ยงคืนครับผม
ถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่เคยมาเนี่ยครับจะเดินทางมาร้านเนี่ยครับจะเดินทางมายังไงได้บ้างครับ
ให้สังเกตนะครับ ก่อนถึง Ambassador นะครับ ประมาณ 50 เมตร จะมีซอยอยู่ซ้ายมือครับ แล้วทางปากซอยจะมีป้ายร้านครัวระเบียงนาครับ เลี้ยวเข้ามาประมาณ 50 เมตร จะเจอร้านเลยครับผม
ถ้าตั้งพิกัดมาเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ ทางเรามีเพจครับผม
ก่อนหน้านี้เราเคย
ก่อนหน้านี้นะครับ เราทำธุรกิจเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ แต่ด้วยผลกระทบโควิด -19 นะครับทำให้นักท่องเที่ยวไม่ได้เข้ามาเราจึงผันตัวนะครับ เข้ามาเป็นทำร้านอาหารครับ ธุรกิจครอบครัวนะครับ
อยากฝากอะไรถึงผู้ที่ประสบภาวะวิกฤตแบบนี้บ้างครับ
อยากให้
ที่ไม่ให้เขายอมแพ้
สู้ครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส อะไรที่ไม่เคยทำก็ลองทำดูครับเผื่อจะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตต่อไปครับผม